ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สบายดีน้องบ๋อมแบ๋ม
สบายดี
ครับผมเมื่อนี้มาเยี่ยมแม่ค้าสาวสวยอาสพรครับ ตลาดตลาดสดอาสพรครับน้องบ๋อมแบ๋มได้บักม่วงมาฝากน้องบ๋อมแบ๋มอีกแล้วครับ ติดใจบ่แจ่วบักม่วงเฮาบักม่วงนี่บ่ได้ซื้อได้เอามาจากเฮือนได้นี่นี่ตอยสดๆจากบ้านมาได้เลยนี่บักม่วงก็แซ่บแจ่วก็แซ่บเนาะครับงามงามครับ ขนาดพอแต่เรียนมหกได้นี่นะขึ้นมเจ็ดจบมเจ็ดนี่แฮงจะงามคักน้องบ๋อมแบ๋มยังจะไปทำงานไทยคือเก่าอยู่บ่นี่
แม่
บ่จบซะก่อนเนาะให้จบมเจ็ดซะก่อนจังไปอีกปีเดียว เป็นสาวซะก่อนจังไป ตอนแรกเพิ่นว่าจะไปเฮาเลยตกใจเบิดโอ้ยคือจะได้ทายผู้สาวงามๆแล้วเนาะนี่ครับร้านเพิ่นก็มีเครื่องมีของหลายเด้อนี่นี่ครับ ถ้าผู้ใดอยากมาซื้อเครื่องซื้อของอยู่มีครบทุกอย่างเลยกลับมาตลาดสดอัสพรนี่เด้อร้านน้องบ๋อมแบ๋มนี่ครับ มาอุดหนุนน้องบ๋อมแบ๋มได้หลายแน่นี่พูดอ่ะเครื่องของมีเบิดเสงแล้วก็มีแต่ซอยแม่นี่บ่
โดย มีแต่ชอบ
แม่ค้าก็ต้องมาซอยแม่ขายเครื่องครับ เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันกับแม่ให้แม่ได้พักแน่ได้เฮ็ดนาเฮ็ดหยังอยู่บ่นี่
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดนาเลย
โดย
อืมเพิ่นก็ข้าวก็ซื้อเอาเนาะอาชีพหลักเพิ่นคือค้าขายเด้ครับอยู่นี่เครื่องก็หลายมาโลดแห่งตอนนี้นี่ มีโอกาสเจอน้องบ๋อมแบ๋มตลอดเลยถ้าผู้ใดมาเยี่ยมมาตลาดสดอัสพรนี่ครับ นี่ครับ สวยที่สุดในเมืองอัสพรนี่ครับแม่นบ่
<laughs>
มีคนย่องอยู่บ่
มี
อ่ะ
หลาย
หลายอยู่ติ
โดย
แม่นครับบ่แม่นว่ามีแต่ผมย่องเอาเองเด้บ่ได้ผมบ่ได้ไอ้นี่เด้นี่งามอีหลีพู้นน่ะอืมนี่ตัวนี้มันจะมันดี ฝากสดๆกินสดๆเลยครับถ่ายสดๆเลยเออน้องบอมแบมบ่อยากกินกุ้งกินหยังบ่เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากมากินกุ้งนำบอมแบม
อืม
กินกุ้งเผากินบ่อยากกินบ่
เยอะอยู่
บ่เออเออเออเดี๋ยวมื้อหน้าเด้อเดี๋ยวจะโทรนัดเด้อปิดเทอมแล้วตัว
อืม
เดี๋ยวจะเอากุ้งตัวใหญ่ๆมาฝากเผื่อมี เอฟ ซี อยากมาเยี่ยมถ้า เอฟ ซี บ่มาเยี่ยมเฮาก็จะมาเยี่ยมเองแหละงามปานนี้ผู้ใดก็ว่าไปถ่ายน้องบอมแบมแหน่มันนะแต่ก็แต่มาแอบถ่ายอยู่ไอ้ร้านขายเครื่องเพิ่นเอาเสียดายเนาะอีกผู้หนึ่งบ่มาเนาะน้องสาวเพิ่นก็กำลังน่ารักครับมสองบ่พุ่นน่ะ
แม่น
มื้ออื่นก็วันตลาดไอ้นัดเนาะมื้ออื่นเนาะคนยังจะหลายนะอืมระหว่างกำลังปอกบักม่วงอยู่เพิ่นก็มีลูกค้าหวด
เท่าใดมื้อ เจ็ดสิบ
ขายเครื่องครับโอ้หนาดีอยู่เนาะหวดบ้านเจ้าเอิ้นหยังนี่
หวดนั่นล่ะ
หวดคือกันบ่
โดย
น่ะเห็นบ่คนไทยกับคนลาวก็เว้าคล้ายๆกันเนี่ยเศร้าหานะครับนี่ครับเท่เลยครับหลังจากขายเครื่องแล้วขายได้เท่าใดแล้วบ้างหั่น
หึ
ขายหวดใบหนึ่งบ่หวดอันหนึ่ง
แม่น
เออแจวนี่ไปฝากไผก็ติดใจครับไปฝากน้องบอมแบมก็ยังใจอ่อนให้ทายนี่นะแซ่บบ่บอมแบม
แซ่บ
นั่นเห็นบ่เอาแต่ของดีได้มาฝากเอาซิให้เบิ่งนะคลิปคลิปนี้ก็จะถ่ายสั้นๆซะก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะมาเยี่ยมน้องบอมแบมใหม่เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินกุ้งอยู่เพิ่นว่าเป็นไดบอมแบมแซ่บบ่แซ่บเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นำเด้อบ๊ายบายครับน้องแบม